เดี๋ยวพี่จะเจอสุดที่รักของผม
ไม่มี parry แล้วทำอะไรไม่ได้
<laughs> ตัวนี้ต้องมีไง
ดูขนาดตัวเท่าเทียม
ขนาดตัวเราเจียว <laughs> พี่ผมข้าม cutscene พี่ไปได้ไหมผมอยากดูอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าหยามเกียรติ
เสียสายตาจาก
นักมวยปล้ำอันดับหนึ่ง
อย่างจริง
โอ้โห
นี่โห
นี่
ต่อยกล่องปิวเลย ต่อยให้หายเตี้ยเลย
พี่ผมไม่ได้เตี้ยโอ้แค่ตัวเล็ก
ปล่อยปล่อย ปล่อยให้เตี้ย
เดียนไม่ชอบเลยนะ
มากูตั้งใจเล่นแป๊บนึงเปลี่ยนท่านั่งแล้วมานักขัดสมาธิแล้วมาเลย
ตั้งใจเลย งานจบกัน
กูจะไม่แพ้ไอ้ล่ำแบบนี้ อึ๊บ เฮ้ย
ขอกอดหน่อย
อื้อ อื้อท่าโคตร
เฮ้ยใจเย็น
เอออ้าโอ้ยเฮียท่าไม่โคตรเฮียเลยโอ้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 ย
ขอกอดหน่อย อ้อมกอดอบอุ่น อ้อมกอดอบอุ่น
โอ้ยอย่าอย่าอย่าพี่ใจเย็นใจเย็น อืม
โอ้อ้อมกอดอุ่นไม่ได้
ไม่ได้โอ้โหโอ้โอ้โอ้
อ้อมกอด
เออโอ้โห
อ้อมกอดอุ่น
เออ
เออผมเอาจริงนะเจอ
เอ อ
<laughs> สุดตัวพี่
เมื่อกี้น้องน้องบอกว่าไม่มีสิ่งใดหยุดข้าได้
พี่สิ่งใดอยู่ท่าได้ ท่าอะไรวะ
ถ้าพี่ ใจเย็น
อะไรนะพี่ อุ๊
ขอดูท่าก่อนผมขอดูท่า
อ๋อเหรอ
ฟังฟังเดี๋ยว
พี่ ใจเย็นดินี่ไงพี่ก็ดูท่าไปก่อนไงอย่าเพิ่งทำผมสิ
โอเค อ๋อโอเคมา
มาเอาแล้วนะ
มีท่าจับมาเลย
โอ้ เฮ้ย อืม เออ อืม ปุ๊บ
เออ เอาวะ
เฮ้ย
เริ่มเป็นเริ่มเป็น
เฮ้ยชิบหายละ
เอาวะ อ๋อท่ามันใกล้
อ๋อท่ามันใกล้เกินไปเออ
ที่กระเด็นเลย
โอ้โห
แต่ตีนแต่ตีนไม่ใกล้
นี่
มาพี่รอบนี้เราจะแบบ เราตัดสินแล้ว โหแม่ง
โหยาก
เฮ้ย โอ้โอ้โหไม่เกลียดท่าดีว่ะ เออโอ้ยมันบันกันไม่ได้อ่ะ เออ โอ้โหโอ้ชิบ เกือบไป
โอ้โหมันมันเกือบอันติพี่
เฮ้ยอ้า เฮ้ยอ้าไอ้แขนมันยาวกว่า
ต่อยแม่งเลย ลีลา
เอื
ไม่ยอมให้แซนติด้วยนะ
อ
กูแพ้อะไรแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย
นี่ อ้อมกอดอุ่น
มาเปลี่ยนตัวไหมกูไม่อยากเล่นแล้ว
เอาก่อนอบอุ่น เอาก่อนอันอบอุ่น
ไอ้รอบอีกรอบอีกรอบแกตัวอีกรอบ
เอ้ยเอ้ยพี่ผมกดผิด ผมไปกด
เอาก่อนอันอบอุ่น
rematch อะมัน
เรื่อง
เออพี่กด character select ได้ไหมอะ โอ้โห
แล้วมันจะเชื่อใครระหว่างคุณเด็กเกิน
มันก็ต้องเชื่อ player หนึ่งสิมันคงไม่เชื่อ player สองหรอก
Character select.
เล่นตัวอื่น เฮ้ยตัวดีเนี่ยเซซี่
มีตัวปิดมีตัวปิดปิดตาอยู่ข้างซ้าย
ตัวปิดตามันกดไม่ได้เดี๋ยวมาแล้วก็อยากเล่นเหมือนกัน
ไม่ได้
Lancelot.
นะ
เนี่ยพอกดแล้วมันกลายเป็นอีผู้ชายเนี่ย
ไม่เหมือนไม่ตัวนี้มันเหมือนที่มันเหมือนเป็นแรนดอมมั้งตัวนี้ใช่ไหมใช่ไหมที่อะไรอยู่นะ
อ้าวเหรอ
ไม่กลายเป็นอีผู้ชาย
เออกดแล้วมันกลายเป็นอีผู้ชายอ่ะ
อีผู้ชาย
อยากเล่นอยากเล่น master ไอ้เนี่ย
ไอตัวที่พี่เลือกตัวนี้อันนี้เวลาเวลาเวลาเกาะแตกมันก็อันติตอนเกาะแตกก็เป็นเกาะหลุดนะ
โอ้โหก็แตก
ไม่ยาก
ตอน
ก็คือตายไปก่อน งั้นเลือกเลือก
อืม อยากเล่นตัวนี้
มันยังไม่
เฮ้ย
ซื้อซื้อนะซื้อ
หรือ
ตัวนี้ก็อยากเล่น <laughs> ตัวนี้ก็อยากอยากเล่นแต่ตัวที่มันล็อกอยู่
หรือ
พี่เลือกก่อนนะ
อ่ะของตัวนี้เลย
Metera. Fairy.
นะตรง
เฮ้ยธนูโกง
มา
ไอ้เน็กมันเน้นระยะไอ้หมอนี่
มันต้องมีเหลี่ยมพี่
มันเจอวงแขนพี่
เจอแซ่
ในเลือกด่าน
แรนดอมเหรอ
Random only
โลลิตอนแรก รอบแรกที่แพ้น่าน่าอยากใช้ทับตายมากไปหน่อยใช้ไม่ติดสักทีไม่ตายแม่งเลย
Fairy versus Metera.
ระยะ
กดอยู่นั่นแหละ
ระยะมวยปั้มมันโกงอะมันกระโดดกระโดดจับอะมัน parry ไม่มีประโยชน์อะ
อ้อมกดอุ่นเนี่ย
ครบก่อนมันอุ่นแล้วไอเราจะรัดคืนก็ไม่ได้ด้วยนะ แขนมันแขนเล็ก
มือแน่นๆเลย
โห
ネフェリー、その子たちちょっと触らせてくんない？幽霊ってやっぱりひんやりするわけ？
โหแน่น
แน่น
ダメ？
แน่นทุกส่วน
ทุกส่วน
怯えなくたって大丈夫だ。とりあえずじゃれて慣れてもらってからだな。
นักแรขาวไปเลย
Believe in victory. Battle one. Engage.
อ้าวอ๋อมันอ๋อยิงท่านี้อืม
เด็กเล่นระยะ
โอ้
เด็กมีธนูมันยิงธนู
โอ้
<laughs>
โอ้
ธนูเท่านั้นแหละธนูเท่านั้นแหละ
เออผมก็มีเท้าพี่
โอ้โหพี่ตา
โอมโอธนูมันโอธนูมันโดนอัดมุมแล้วมันไม่เก่งเลยวะ
เอาแล้ววะ
เฮ้ยอ๋ออ๋อ
ดูดแม่ง
อืม
โอ้ไม่เอาเล่นเอาเอามันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
เริ่ม เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
หลบอ่ะหลบอ่ะ หลบอ่ะ
เอาได้เหรอวะเนี่ย
อันนี้
อือ โอ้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 ปล่อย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 ไปก่อนใจเย็น เออ ไอ้
เอือแพ้ ยิงอย่างเดียวเลย
เหลี่ยม
ตัวมันเหลี่ยมพี่
Win. Battle two. Engage.
เหลี่ยม
เออ โอ้โอ้ อุ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย เอามันโอ้โหมันล็อกโอ้โหระยะโคตรสั้นเลย
派手に行くぞ。
โอ้จะใช้อันติไม่ได้ทีแม่งเอ้ยกดยากที่หายอันติ
ผมยังไม่รู้เลยกดตียังไง นี่
あ、もしかして私に見とれてた？
เฮ้ยตัวนี้มันโกงมากเลยนะธนูเนี่ย
フェリー、そのムチ貸してみな。
เล่นระยะ
こうひねってこう振る。
เล่นระยะ ตัวมันมีเหลี่ยม
え、方向性が違う？
อันติกินนี้มันกดหลายปุ่มเลยมันเลยกดยาก
ตรงเหลี่ยม
ผมยังไม่รู้เลยกดต้องกดอะไรบ้างนะพี่พี่พี่คีย์บอร์ดเหมือนผมไหม
หัน
J K L
Character select.
ไม่อันติมันต้องกด
U I O
ลงซ้ายลงซ้ายแล้วก็ A อะ
ลงซ้ายลงซ้ายแล้วก็ A
A ของพี่นะแต่ว่าของนี้ปุ่มอะไรเออแต่คือมันกดยากง่าย มี ulti ใหญ่กับ ulti เล็กอัน ulti ใหญ่จะใช้ cutscene ก็ต้องไปใช้ใกล้ๆอีกมันก็เลยยาก
อ้าว
กดผิด
Zeta.
เป็นผู้ชายเลยไหม
Gran.
ดี
เขียวหมดเลย
เขียวเลย
ตะเขียวตะเขียว
ปกติพี่เล่นอยู่แค่ตัวเดียวไม่เล่นบ่อยหรอกก็เล่นไอตัวดาบ
ค่อยๆไปพี่
หัดอยู่ตัวเดียว
Versus Gran.
นี่แกรน ตัวนี้ก็เป็น character ของหน้าปกของเกมนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
พระเอกอะไร
ใช่
พระเอก
พระเอกอะที่ดูธรรมดา นี่โอ้โหเขียวทั้งหมดเลย
<laughs>
เขียวทั้งทั้งครอบครัว
เราคือ
เขียว
ครอบครัวหัวเขียว
เขียวนะครับ
เนี่ยพาครอบครัวมาเล่น
ルリアちゃんと ビー は離れてなさい。
ของพี่เวลาตัวตัวใกล้ตายตัวละครจะผมยาว
นาดี
ที่มัน มันมันผมจะหลุดไง
Believe in victory. Battle one.
จะบอกว่าตัวนี้โผล่นะ
อุ้ย
ไม่เด็ก เนี่ย
อุ๊ย
อุ้ย อย่างเท่
อย่าอย่า <laughs>
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ยโอ้โหไม่ไม่ทัน อืมอืม อุ้ย ฮึบฮึบ อุ๊บอืม โอ้เฮ้ยใจเย็นพี่ เฮ้ยพี่ผมปล่อย skill ไปแล้วเอ้าแล้วทำไมมันไม่ขาดให้อ่ะ <laughs> โอ้ย อุ้ย เออ
เออ
ใส่ช่องว่าง
Player two, win.
ไม่พระเอกตัวมันเล่นง่ายเดี๋ยว
Two, engage.
อ๋อไม่ทัน
โอ้ยโอ้โหระยะไกลจุง อุ้ยอุ้ยโอ้อืม โอ้ย เฮ้ยโอ้โหตัวมันเชี่ยว <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ถูกต้องแล้ว
ไม่ได้
กูดูดิ
ช่วยด้วย
โอ้โอ้โอ้แรงไปแรงไปน้อง
อ๋อมันใช้ ulti ไม่ได้จนกว่าจนกว่าเลือดเลือดเลือดจะแดงนี่หว่า
อ่าเดี๋ยวผมจะให้เลยพี่
รู้แล้ว
เออ
จนกว่าเลือดเลือดพี่จะแดงเลือดนี้จะแดงมันถึงจะใช้
เออจัดให้
ulti ปิดปิดฉากได้โอเค
เว้ยเมื่อกี้สัญญาณไม่ดี
ยาไม่ดี
โง่
Battle three. Engage.
ใส่ก่อนได้เปรียบ
เอ๊ะ แต่ก่อนได้เปรียบ
อืมอุ้ย
ulti ไอ้ไอ้ตัวนี้มีเดเคาน์เตอร์
โอ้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  ทุบ ทุบ อืม เออ โอ้ โอ้ยตัวนี้มันแพ้อืม มันโดนอัดบุ่มแล้วแพ้ตัวผมอะ อ๊บ อ่าออก อืม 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 อืออืม
อืม ulti ไม่ได้
โอ้ย อืมเออ
เออ
เย่
แม่งเอ้ยไม่ใช่ ulti ได้สัตว์แพ้เพราะใช้ ulti ตลอดเลยพี่แม่งเอ้ย
พี่จะ
จะหาจะกดกดไม่ได้ที
จะปิดฉากสวยๆสินะ
ไม่จะพยายามกดอะเพราะว่ามันปกติมันต้องกดได้อะ
かっこいい武器はちょっと憧れるな。
พี่ไม่รู้ว่ามันตั้งปุ่มมันเหมือนกันไหมเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปดูปุ่มในด่านกันเลยมั้ง
อ๋อ ว่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมลองไหมลองไหม
ไม่
Character select.
ว่าจะกินข้าว
เกมมันก็เปื่อยดีนะ
ตอนเช้ามากินข้าว
นี่อะ อุ้ย
อ้าว
กดผิดอะ
Metera.
จอยไม่ถนัดอย่างเงี้ยพี่
โอ้ธนูหมดแล้วพี่
แคนแคปคืออะไรวะแนวเดี๋ยว สเต็ปไม่คลิกเล็ก อ๋อ
ตัวอะไรวะ อืม
และและจะได้แรนดอมอีกรอบ
ไม่เป็นไรพี่ ไว้หน้าหล่อเราจะสู้ได้เหรอ
Lancelot.
เราแพ้ระยะ อ้าวกดไงวะอ๋อ
ขาว แป๊บนึงกดผิด
<laughs> ค่อยๆไปพี่
ใช้ใช้จอยเป็นอย่างนี้แหละ
มันจะไปเล่นหน้าหล่อ
พี่ไม่ค่อยได้เล่นนะ
อยากเล่นตัวผู้หญิงที่มันอยู่ข้างบนทั้งหมดเลยอ่ะมันไม่มี
ต้องซื้อ
<laughs> ตัวละครที่มันที่มันมีให้มัน
Metera
มันไม่มีสเปคอะสเปคมันอยู่ข้างบนหมดเลย
versus Lancelot.
สเปคยม
อืม สเปค
โดนล็อกสเปค
อืมโดนล็อกสเปค โคตรแย่อะ เอ
間合いによってお互いの有利不利が大きく動く。この一戦、どんな戦場よりも
โคตร
正確な状況判断と戦術が必要となるだ。
โคตรหล่อ
真面目くんかな。逆に面白そうじゃん。遊んであげ。
ทำไมท่ามันไม่เหมือนตอนผมเล่น
ううん。
Believe in victory. Battle one. Engage!
อ้าว
เนี่ยเดี๋ยวเรื่อง
อ๋อ <laughs>
เนี่ยของพี่อันนี้ ไม่ตามอยู่ตรงนี้
พี จี
พี เจ อ่ะก็คือของคีย์บอร์ดแต่ว่าถ้าเป็นของไอ้ของจอยอ่ะไม่ใช่ พี เจ
อ๋อ
ไออันนี้อันนี้ทำใจลองอันนี้อันเนี้ยมันจะบอกว่าใช้ได้ตอน ulti ร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นปะแต่อันเนี้ยมันต้องตอน ulti ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดต่ำกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยพี่ก็เลยตายเพราะเพราะใช้
อืม
ulti นี่แหละ
ซุปเปอร์สกายบาว
พูดตัว ulti เหมือนกัน
อ้าว
หมายหมายถึงว่ากดปุ่มเดียวกันอ่ะ
โอ้โอ้ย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 โกงไปไหมอ๋อ
โดนแล้ว
อืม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 อืออืมมันล็อกยากอะอืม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 เออตัวมันกี่โกง
พี่ไม่เล่นระยะไกลนะก็ตีแล้วไปที่ไหน
มันก็ไกลอยู่นะพี่
次はどう攻めようかな。
ที่ ไอ้พวกตัวไม่มีเคาน์เตอร์มันเล่นยากทุกตัวในเกมเนี้ยเท่าที่ผมดู
โอ้โหดูเคาน์เตอร์
เออรู้ว่าผมตีเคาน์เตอร์วะ
แต่ตัวที่พี่เล่นมันก็ไม่มีเคาน์เตอร์
เฮ้ยโห
เฮ้ยคนพบ
โอ้โหมันโอ้ย <laughs> โอ้โอ้มันกาเข้าไม่ได้เลยเออโอ้ขอหน่อยขอหน่อยขอจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อยอืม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 อย่าอย่าอืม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 ทุบ
ว้าเริ่มมัน
อือ
หรือพี่ต้องไปใช้คีย์บอร์ด พี เจ ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเหมือนพอใช้คีย์บอร์ดแม่งปกติกดจอยแม่งอยากกระทืบจอยจริงเล่น
อยากกระทืบจอยจริง
เวลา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 พี่เล่นแบบว่าหมดหมัดมันกดได้กดดีวะพอเล่นหมดอันนี้ไม่กดไม่เป็น
ที่จะไปนะไปกดอืม โอ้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 ยิงขาอืม โอ้ยโอ้ย
อืม
ไม่ถนัดเลย
เฮ้ยพอมันแดนหลังได้แม่งดูขี้โกงขึ้นมาเลยตัวนี้
นี่มันใส่ยับเลย
ปุ๊บปุ๊บ
ใส่ยับ
やるじゃないか。無数の矢を無限にいるなど
หรือจอยมันมันจะเอ้ยหรือว่าแป้งถนัดกับจอยวะไม่งั้น
耳にするだけでも恐ろしいな。俺自身
พี่ต้องลองเอาไหมถอดจอยเลยพี่
その脅威にさらされ。
ไม่เพราะว่าจอยมันกดได้สองแบบมันก็เลยงง
อ๋อ
มันแบบมันมันมันจะเป็นแบบเวลาเน็กกดใช้ skill อะปกติเน็กจะใช้ปุ่มเดียวใช่ป่ะ
Character select.
ใช่พี่ผมจะ
เออแต่ถ้าเป็นคีย์บอร์ดอะมันต้องแบบ หน้าหน้าหลังหน้าหลังแล้วปุ่มหน้าหลังหน้าหลังซ้ายขวาปุ่ม
ใช่แต่ คีย์บอร์ดมันปุ่มมันเยอะกว่าจอยหรือเปล่าอะผม มันก็เลยแบบมันก็เลยทำให้มันกดง่ายขึ้นไง
เนี่ยจอยจอยมันทำแบบคีย์บอร์ดได้เหมือนกันแต่มันกด อาร์ หนึ่งครั้งกดลงซ้ายขวาอย่างเงี้ยแต่ว่ามันด้วยความที่มันกดได้สองแบบพี่ก็เลยงง
อ๋อ
Narmaya.
พี่กลับมาเป็นเมนของพี่อะเหรอ
ก็มากินเอง
ขนาดสุดแล้ว
ไปเกมส่งท้ายเลย
คืออะไรวะ
มา
Charlotte.
ถึงจะบอกมีก็เถอะแต่ว่า
เอา
นี่ต้องคนเลือกสลับกันต้องสลับกันเลือก
ผมลืม
ว้าว
Narmaya versus Charlotte.
นี่แหละเดี๋ยวจะพา
นี่เอาเคาน์เตอร์ไปแหละ รอยที่ฟันแล้วเคาน์เตอร์นี่หว่าไอ้นี่ทำมันพูดตัวจริงไอ้อย่างเงี้ยน่าน่าเลยนักกล้าม
อะไรนะครับ
Believe in victory.
เล่นหนักกล้าม
เอ้าเดี๋ยวพี่ผมแล้วแล้วแล้วฉากเปิดตัวผมอะ
Engage.
นะก็นึกว่าดูแล้วไม่อยากดูซ้ำก็เลยข้ามไปเลย
ผมไม่เคยเบื่อกับน้องพี่
อืม
เฮ้ย
ไอ้ตัวนี้ยิ่งงงอีกของพี่ ตัวของพี่มันมันมีสองแบบมันคือชักดาบ
Great.
เออ ตัวนี้ขี้โกงไว้ด้วยให้เคาน์เตอร์ไอ้สัส
<laughs>
ไม่เอ้ย
เออ
จริงๆพี่ยังงงท่าอยู่ เนี่ยเคาน์เตอร์ไอ้ลอย โอเล่
<laughs>
Down.
อื้อ
ตึง
Battle two. Engage!
แหม
<laughs>
やれるよ。
เออโอ้ยกดผิดเมื่อกี้
เอ
อ๋อเอ้ยพี่อันพี่อันเริ่มแล้ว <laughs> เออ
เอ
อ่านออกอ่านออก
ไม่โดน เอ ไอหมอนี่มันโจเล่
อ่านออก
ไม่งเคาน์เตอร์เดียวเลยไม่กดไม่กดท่าอื่นเลย
<laughs> มันเล่นง่ายอ่ะพี่ <laughs> เออ เอ้ยกดไม่ทัน
กดอะไรวะ ulti โอ้ย ulti กดไม่ได้ไอสัตว์เอ้ย เออ ulti ulti กูไม่ใช้ละ
เออ เฮ้ยชิบหายแล้วเวลา เออ เวลามันบีบ
เออ ulti แม่งเอ้ยกดยังไงวะ
ผมบอกแล้วพี่ต้องมาเป็นคีย์บอร์ด
ไม่คีย์บอร์ดก็กดไม่ติดแต่มัน
อ่ะเหรอ
พี่คือเล่นจอไปตลอดแล้วเพราะคีย์บอร์ดตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วไงงงเลย
อ๋ออุ้ยเกือบไปเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ยดีไอ
ตีแรงจังวะ
ผมไม่ได้ไงผมเป็นโลลี่ไงพี่
ไม่น่าเกี่ยว
อ้าวเหรอ
พี่ใช้ ulti เนี่ย ulti ไม่ติด
คืออะไรวะเนี่ย
อ่ะตาย ulti ไม่ติดตายเถอะไอ้กูอะ
<laughs> พี่อ่านโป๊กทุกคน
มันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ stream ให้ดูว่ามันกดง่ายขนาดไหนตอน ulti แม่งเอ้ย เกมหมูควย
เก เกม
อ่ะเดี๋ยว ไม่เข้าใจว่าทำไมมันมันกดมันก็ไม่ได้ต่างกันนะทำไมมันกดไม่ติดวะ
<laughs>
เกมหัวคุย
ไม่นะพี่อ่านหัวล้อทุกคน